สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับ เราไม่ได้จะมารีวิว ZD Toy หรือว่าของ Hasbro นะครับ เราจะมารีวิวหัว Tony Stark นะครับ นี่เลยครับ นี่กล่องนี้ เป็นหัว Tony Stark นะครับ ของค่าย Manipple Studio นะครับ ผมชอบเรียกว่า Mint Apple ตลอดนะครับ ถ้าใครอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับ Manipple Studio นะครับ นี่เลยครับ เห็นโลโก้ไหมครับ นี่มันก็คือหัวของค่ายสายฟ้านี่เองนะครับ ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ถ้าพูดชื่อนี้นะครับ อ่า แกะกันเลยสดๆครับ นี่มาเป็นซองๆแบบนี้นะครับ กับเป็นก้านๆแบบนี้ แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับ ภาษาจีนอ่านไม่ออกนะครับ แปลให้ด้วย ก็เนี่ยครับ เจ้าหัวโทนี่ค่ายสายฟ้านะครับ นี่จะหนึ่งต่อสิบ ซึ่งหัวเนี้ยมันก็คือเอาไว้เล่นกับ ZD Toy นี่เองนะครับ แต่ผมว่ามันก็สามารถเล่นกับทาง Hasbro ตัวนี้ได้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาแกะเปลี่ยนหัวกันดูครับ อืมหัว ZD Toy เนี่ยดึงยากมากเลยนะครับ แน่นมากเลย ระวังหักนะ เห็นไหม ปัก ไม่หักนะฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นหัวจอยแบบนี้นะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปเสียบหัวกันก่อนนะครับ เรามาดู นี่ดูหัวกันชัดๆกันก่อนครับ อ่ะซูมเข้าไป นี่ นี่ดูหน้าตาโทนี่แบบชัดๆเลยนะครับ โอ้โห โคตรหล่อ ก็สังเกตว่าทรงผมแบบเนี้ย ก็จะเป็น Tony Stark จาก Iron Man ภาคแรกนี่เองภาคหนึ่งนะครับ จะเป็นทรงผมแบบนี้มีปลอยๆตกๆ เพราะว่าภาคหลังๆนับตั้งแต่น่าจะภาค สอง ภาคสามเนี่ยเขาเป็นแบบเสยๆแล้วนะครับ จะไม่ตกๆแบบนี้ อ่าเราก็จับยัดเข้าไปเลยครับ นี่เสียบแบบง่ายๆเลย อืม เห็นไหม หล่อขึ้นเยอะเลย อ่ะเราลอง ZD Toys แล้วครับเรามาลองกับ Hasbro ดูบ้าง อ่ะแกะแกะ อืม ดูดิมันจะเข้ากันได้ไหม เอ้ยไม่น่าเกลียดนะ ผมว่ามันมันเป๊ะเลยแหละเฮ้ย สัดส่วนโอเคเลยแหละ เห็นไหม เอามาเล่นกับ Hasbro ก็ได้ โอ้เท่เลยอะ เนี่ยดูสิโอ้โห ดูเผินๆเนี่ยเหมือน Hot Toys เลยนะครับถ้าไม่ถ้าไม่เทียบสัดส่วนกับมือเนี่ย สเกลแบบ คุณภาพโอเคเลยนะเนี่ย ในกล่องในไอตัวตลับของเขานะครับตัวกระป๋องเนี่ยเขาจะแถมตัวนี้มาให้นะครับมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นกาวกาวแท่งกาวแบบ เหมือนลักษณะคล้ายๆดินน้ำมันนะครับ แต่ว่าจะเป็นเป็นกาวนะ สามารถเอาไปปั้นๆแล้วก็ยัดเพื่อทำให้ข้อต่อมันแน่นนะครับในกรณีที่หลวมนะครับแต่อันเนี้ยไม่จำเป็นเลยนะครับโอ้แน่นปากเลยเห็นไหม ไม่ร่วง ไม่จำเป็นต้องใช้เลย นี่ ไม่ใช่ว่าสามารถใส่ได้แค่ Mark เดียวนะครับสำหรับ ZD Toys ก็สามารถถอดหัวเปลี่ยนได้ทุกๆ Mark เลยแบบนี้เนี่ย เอามาใส่ Mark ห้าดูบ้าง นี่หล่อไม่เบา หล่อเท่หล่อเท่ เอาละครับทั้งหมดก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับหัว Tony Stark Scale หนึ่งต่อสิบสำหรับ ZD Toys นะครับ นี่เป็นค่ายสายฟ้านะครับ แอะเห็นไหม สำหรับหัวโทนี่นะครับ ผม pre-order มาตอนนั้นโห น่าจะเป็นปีได้แล้วนะครับจำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่ซึ่งตอนนั้นผม pre-order มาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าขอบอกนะครับตอนนี้ถ้าใครมาตามหาราคานี้ไม่มีแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ราคา pre-order นะครับมีการเปิด pre กันอีกแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับต่อหูหนึ่งหัว ก็บอกแล้วนะครับถ้าใครจะมารอของพร้อมส่งเนี่ยไม่ยอม pre-order ก็จะได้ราคาประมาณนี้นะครับอยากได้ราคาที่ถูกๆหน่อยเนี่ยต้องยอม pre-order อาจจะแบบเสียเวลาเป็นเดือนๆก็ต้องรอไปนะครับแต่ว่าคุ้มแน่นอนครับเนี่ยหัวแบบนี้คุ้มค่ามาก ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมขอแนะนำร้านที่ pre-order นะครับถ้าใครไม่รู้ว่าจะหาหัวนี่จากไหนนะครับผมแนะนำให้ไป pre ร้านนี้เลยนะครับ Toys Corner ของคุณต้นนะครับผมก็ pre มาจากร้านนี้นี่เองครับ จัดไปเลยนะครับของดีคุณภาพดีเจ้าของร้านน่ารักครับใช้ได้เลยแนะนำเลยครับ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับรีวิวหัว Tony Stark หนึ่งต่อสิบค่ายสายฟ้านะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย Tony Stark รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับถ้าใครชอบก็กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับและติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู นะครับสวัสดีครับ